มารดานาไม่ได้งานคำถามเรื่องการแต่งงานของเขายังคงห่างไกล เพราะเขาไม่เคยยื่นใบสมัครกับรัฐมนตรีในมูดิเก ฉันเองก็เห็นด้วยตัวเอง สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาท้องถิ่นอยู่ติดกับปั๊มน้ำมันมูดิเก และมีการจัดเตรียมสุนทรพจน์ของรัฐมนตรีในทุ่งหญ้ากว้างข้างๆตั้งแต่วันที่ สิบห้า สิงหาคมวาระการประชุมได้แก่การชักธงชาติอินเดียตามด้วยสุนทรพจน์ของรัฐมนตรีและจากนั้นจึงรับคำร้องจากประชาชน ฉันไปที่มูดิเกในตอนเช้าเพื่อเติมน้ำมันสำหรับเครื่องพ่นยาฆ่าแมลงในสวน ขณะเติมน้ำมันที่ปั๊มชายคนหนึ่งสวมชุดกากีพูดว่า สวัสดีครับท่าน ฉันมองดูร่างนั้นอย่างตกใจดูสิมารดานา หมวกฟางแขวนอยู่บนหัวของเขา นี่คืออะไร ฉันถาม ฉันเมาเล็กน้อยครับท่านวันนี้ฉันจะไปที่กระทรวงของมาจากตั้งแถวต้อนรับท่าน เขากล่าวด้านหลังของเขามีกลุ่มเพื่อนมัธยมปลายของเขาซึ่งสวมชุดเดียวกัน ถือวงดนตรีทรัมเป็ตแผ่นทองเหลืองและสิ่งของอื่นๆทุกคนทำความเคารพและเดินไปที่สนาม รองเท้าและเท้าที่ไม่ได้ใช้ของพวกเขาแกว่งไปมาอย่างไม่ใส่ใจ ไม่นานนักก็มีรถยนต์คันหนึ่งซึ่งมีธงอยู่ ขับตรงมาทางรัฐบาลมูดิเกอร์ทีบี พร้อมกับส่ายหัวด้านหลังมีรถจี๊ปของตำรวจรถสกูตเตอร์และอื่นๆและรถยนต์อีก สองสาม คันที่เป็นของผู้ชายตัวใหญ่ในหมู่บ้านของเราแล่นออกไป ฉันเติมน้ำมันลงในรถจี๊ปแล้วออกเดินทาง โดยคิดว่ารัฐมนตรีมาถึงแล้วและฉันจะจัดการเรื่องต่างๆให้ทันทีที่บาทหลวงศักดิ์สิทธิ์ของรัฐมนตรีมาถึง พวกโจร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  ก็วิ่งเข้ามาพร้อมมีดคมในมือคำพูดจากกลุ่มของพวกเขาเช่น ท่านซาเฮบอโปรดมาเร็วๆนี้ ก็ดังขึ้นในหูของฉัน ฉันกำลังรออยู่ใกล้ธนาคารหลังจากนั้นไม่นานรัฐมนตรีก็มองไปที่ธงที่ผูกไว้แน่นหนา แล้วมาถึงหน้าสำนักงานของตำบลโดยพยักหน้าเห็นด้วยกับคำพูดของเพื่อนบ้าน ทุกคนยืนเรียงแถวกันหลายคนนั่งอยู่มีคนตะโกนว่า อาลีอาลีทวาจาโรนะ ผ่านเครื่องขยายเสียงรัฐมนตรีก็สวมหน้ากากเหมือนนักบวชยอกาและมองไปรอบๆหนึ่งครั้งจากนั้นก็มองไปที่ธงที่ผูกไว้แน่นหนา แล้วดึงเชือกธงคลายออกอย่างดังและเริ่มปลิวไสวในสายลมอย่างสง่างาม กลีบกุหลาบนับพันที่ผูกไว้ข้างในปลิวไปตกลงบนผู้ฟัง ในขณะนั้นเองวงดนตรีจากไซต์ของแมนดานาก็เป่าแตรแอร์และเล่นเพลง พรีพรีพรี และแทมมาราแทมมาราดัมแทมมาราดัม ฉันเห็นแมนดาน่ากำลังเล่นวงดนตรีโดยมีวงดนตรีห้อยอยู่ที่คอ เอนหลังเหมือนหญิงตั้งครรภ์อายุเก้าเดือน และหมุนไม้ไปมา เสียงกลองของวงดนตรี แทมมารุแทมมารุดัม สั่นสะเทือนผนังและหน้าต่างของสำนักงานตำบล เสียงกลองดังก้องมาจากป่าและเนินเขาโดยรอบ ทันใดนั้นรังอื่นๆสองรังก็โกรธและลุกขึ้นเมื่อได้ยินเสียงกลองที่ดังก้องสะท้อนกลับมา พวกเขาเริ่มโจมตีธงที่โบกสะบัดตามลม รัฐมนตรีของโรงเรียนที่กำลังโบกธงและกลับมา ตำรวจ ครูโรงเรียนแมนดานาที่กำลังเล่นวงดนตรีเด็กผู้ชายผู้หญิงและผู้คนที่เดินผ่านไปมาทีละคน ชาวบ้านต่างร้องตะโกนว่า โห แล้วล้มลงด้วยความตื่นตระหนกและวิ่งหนีไปคนละทาง มารดานาซึ่งกำลังวิ่งอยู่กับวงดนตรีสะดุดล้มลง และเมื่อกลองดังสนั่นเขาก็ออกไปที่ถนนและฆ่าตำรวจไปสองสามนาย วัวกระทิงก็เริ่มวิ่งขึ้นพร้อมกับหางที่ชี้ขึ้นพร้อมกับฟูดารีด้วย เหตุผลที่ฉันเขียนตอนนี้ก็คือกลองของมารดานาเป็นสาเหตุของเรื่องนี้ แต่ภายหลังฉันเพิ่งรู้เมื่อฉันได้พบกับคาวันโย แต่เมื่อเกิดภัยพิบัติครั้งนี้ขึ้น ไม่มีใครรู้ว่าทำไมผึ้งถึงถูกต่อยแบบนี้ ในขณะที่ทุกคนกำลังมองไปรอบๆผึ้งก็เริ่มต่อยเหมือนลูกศรจริง บางตัววิ่งหนีพร้อมร้องตะโกนว่า อะไรอะไรอะไรอย่าไปที่ที่พวกมันไม่รู้เรื่องนะ ตำรวจจึงดำเนินการทันทีเพราะผึ้งเหมือนกับหนุมานที่ต่อยรัฐมนตรีและเป่าหน้าและปากพวกมันเหมือนคนบ้า ตำรวจจับกุมเด็กชายมัธยมปลายหกคนที่กำลังดูด้วยความปิติยินดีขณะที่พวกเขากำลังถอดผ้าโพกศีรษะและเต้นรำไปรอบๆพวกเขานำตัวเขาไปที่สถานีตำรวจและทำร้ายเขา โดยกล่าวว่าคนร้ายเหล่านี้เป็นผู้วางแผน จากนั้นจึงจับเขาเข้าคุกและลากตัวเขาไปที่ศาลชิกมากาลูรูเป็นเวลาหลายปี แม้แต่ผู้คนก็ไม่แสดงความเห็นนอกเห็นใจเขาเลยและพูดว่า นั่นคือสิ่งที่ควรเกิดขึ้นกับไอ้โง่คนนั้น ฉันก็อยากไปงานนั้นเหมือนกันแต่ฉันไม่ได้ไปดังนั้นฉันจะไปตอนนี้